อยู่ที่หนองสะเภานะครับ น่าจะชื่อหนองสะเภานี่แหละ <laughs> มันก็เป็นหนองหลายคนไม่รู้ได้เลยว่าไอ้โพนพิสัยบ้านเราจะมีหนองทางนี้นำนะครับ แต่เลยว่าหนองเรือคำมาก็จะเป็นหนองสะเภานะครับ นี่ก็จะเป็นหนอง ยาวไปอีกมาสุดมาสุดตรงนี้ สุดตรงนี้แล้วก็มันจะยาวไปพูดอีกนะครับ เดี๋ยวเมื่อหน้าจะพาไปเลาะ ออกไปทางวัดศรีมงคลในทาง บ้านทุ่งธาตุพุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงอ่า แปลงผักแปลงผักนี่ทางนี้มีผักบุ้งนะครับพี่น้องผักบุ้งงามๆผักบุ้งสวยๆ สะออนผักบุ้งงามๆ เขียวเลยนี่นะครับผักบุ้ง สะออนสะออน ดินดีพี่น้องนี่ดินชุ่มนะครับ ดินดีแถวนี้ปลูกอะไรก็สวยก็งามแล้วครับ แล้วก็ เฮามีหนองอยู่ข้างๆนี่มันก็ มีน้ำตลอดปีเนาะ ปลูกผักได้ตลอดนะครับ ทางพูดเพิ่นก็เก็บสลัดอยู่นะครับนี่เก็บผักสลัด กำลังขุดแปลงใหม่อีกเอา นี่คันขยันก็ได้ ได้เบิดปีนะครับ เบิดปี ได้กินตลอดนะครับ ทางนี้ทางนี้กำลัง เก็บผักสลัด สวัสดีครับสวัสดีครับ ออกมาชมแปลงผักจ้า มาได้ไปได้มาปีละเทื่อ <laughs> ไม่ได้ออกมารอโดดแล้วครับแต่ว่าโอ้คือทอดแปลงผักอัน มาเอาผักสลัดสดๆทางนี้ อันนั้นบอกมา น้องวันใหม่ไม่มาเหรอน้องวันใหม่นะ
มาอยู่ไปตลาดกับแม่เพิ่น
จ้า
หน่อยพุ่นล่ะมา
อืม จ้า <laughs> สวัสดีครับพี่ จ้า เอาแปลงแปลงใหม่นี่เขาเตรียมปลูกอย่างต่อครับ
ปลูกนี่เด้เบี้ยมันนี่
อ๋อ อันนี้เป็นเบี้ยมันปลูกสลัดนี่แหละ เออ โอ้หอมกับงาม อ๋อ อันนี้แปลงนี้เป็นเบี้ยเลยเดี๋ยวเขาจะแยกไปปลูกนะครับ มันก็จะแยกไปปลูกอีกก็จะได้แตกออกไปหลาย นี่ก็เป็นแปลงของ น้องวันใหม่นะครับแต่กี้มาก็ได้มาเจอเพื่อนอยู่ เดี๋ยวนี้น้องวันใหม่ไม่อยู่ไปตลาดนี่ผักงาม มาข้างนั้นก็เตรียมแปลง เตรียมแปลงผักที่จะลงผักสลัดอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะถ่ายรูป <laughs> เอาแอดมินโอละหนอสทโอพามาล้อแปลงผักนะครับ ที่หนองสะเภานะครับ อยู่หลังวัดหนองเรือคำนะครับอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ ตอนนี้จะเป็นแปลงผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งงามๆเลยนะครับ มีแปลงผักบุ้งแปลงผักสลัดต้นหอมนะครับ พี่น้องหอมสะระแหน่นะครับ ต้นหอมผักชีนะครับนี่ บรรยากาศยามเย็นแดดร่มลมตกอากาศดีๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนองน้ำด้วยนะครับนี่ ปลูกผักได้ตลอดปีนะครับ เพราะว่า เรามีน้ำนะดินแดนอุดมสมบูรณ์เมืองพลพิสัยบ้านเฮานะครับ เราอยู่ที่บ้านหนองกุ้งเหนือนะครับ นี่ บรรยากาศสบายๆตอนเย็นนะฮะยามแลงสบายดียามแลงนะครับพี่น้องมันก็ปลูกผักกันนะครับกำลังหดน้ำผักกันอยู่นะครับโอ้บรรยากาศดีหลายพี่น้องเอา เก็บภาพบรรยากาศดีๆมาฝากนะครับ อาจจะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับมานี่ ทางนู้นก็เป็นปากงึมนะครับตำนานแม่น้ำสองสีนะครับสาวผู้ดีสองฝั่ง ทาสฝรั่งกลางน้ำนะครับนี่ มา ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปากงึมนะครับ นี่จะเห็นปากงึมอยู่ฝั่งโน้นนะครับ อยู่ที่บ้านหนองกุ้งเหนือนะครับมา
วิวแบบนี้นะป๊อปนะวิวแบบภูเขาภูเขาภูเขาอ่ะเหมือนเราวาดอ่ะภูเขาสามลูกซ้อนกันอ่ะ เออแล้วมันเวลามันหนาวนะเหมือนหน้า
บรรยากาศดีๆนะพี่น้องนี่หมอกลงหลายแล้วนะครับ บรรยากาศยามแลงนะครับ ยามแลงยามแลง
ชอบไหมที่ลงพรไม่รู้เขาบอกว่า
ทางโน้นก็จะเห็นเมืองปากงึมนะครับ
เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสักพักเราเราไปเราไปหาหมูกระทะ
อันนี้ก็จะเป็นนี่เป็น ปลูกแปลงผักนะครับ แปลงผักริมโขงนะครับ ตามวิถีไทยพลพิสัยนะครับ นี่
ถ่ายไลฟ์สดแปลงแปลงผัก
อ่า <laughs>
เปิดไฟได้ อย่าให้อย่าให้เฮ้ยอย่าให้ยายป้าเอาหลอดไฟมาด้วยนะ อ๋อฉันรู้แล้วไอ้ที่มันไอ้ที่มันทับอยู่เออเออ ไงไอ้ที่มันทับอยู่ เออเดี๋ยว
สั่งสองอย่างใช่ไหม
ถ้าลงถ้าถ้าลงมาเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้เฮ้ยเลย
อ่าแล้วก็อ่าอ่า
ไม่ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวมาทางนี้นะ
มันไป
<laughs> อ่า นี่อยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยเปียงเมือกนะครับ อ่ามาพักผ่อนยามเย็นนะครับ ถือเป็น จุดเช็คอิน อ่าจุดใหม่นะครับของของวัยรุ่นของหลายๆคนที่ เบื่อเบื่อในเมืองนะครับ แล้วก็ออกมามาพักผ่อนนะครับพี่น้อง ตรงนี้มีอ่างเก็บน้ำมานานแล้วนะครับ แต่ว่าหลังๆจะเริ่มมีวัยรุ่นนะครับ จากหลายพื้นที่นะครับ แถวๆนี้จากในเมืองบ้างจากแถวๆนี้บ้างนะครับ มามารวมตัวกันนะครับ ก็ มานั่งชมวิวบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนะครับ แล้วก็หาขนมหาน้ำมาดื่มนะครับ นี่ ถือว่าเป็น อีกหนึ่งสถานที่นะไม่ไกลจากเมืองนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยเปลวเงือกนะครับ นี่ต่อไปน่าจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว มีแพมีอะไรแบบ อ่าทำแบบดีๆได้เลยนะครับนี่ เพราะว่าคนเริ่มเริ่มมาหลายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กับสถานการณ์โควิดด้วยนะครับ ก็เลย ยังไม่ได้จัดแบบเต็มที่นะครับ คิดว่านะครับอ่า ผู้นำท้องถิ่นน่าน่าจะ น่าจะคิดคิด นะครับ น่าจะคิดบ้างผมผมว่านะครับ <laughs> เพราะว่าเจอท่านผู้ใหญ่บ้านอ่างผู้ใหญ่คนใหม่ล่าสุดเนี่ยเพิ่นก็ว่าอยู่นะอยากพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่าก็ติดที่โควิดนะครับ ต่อไปอาจจะมีแพก็ได้มีร้านอาหารนะครับ ให้ชาวบ้านได้มีรายได้นะครับ เพราะว่า ตรงนี้ถือว่าไม่ไกลจากเมืองเลยนะครับ อืม แต่คนเยอะเลยนะครับ จอดเกือบเต็มสัน สันเขื่อนนะครับ <laughs> เออ เพราะว่าเห็นหลายคนมาเช็คอินก็ได้ น้องพี่น้องเนาะเพราะว่าติกี้ผมก็มาเช็คอินประจำอยู่นะครับถ้าว่างผมก็ขี่รถมาเลาะอยู่เนาะแต่ว่าบ่ได้บ่ได้มีตอนที่ว่าบ่ได้มาตอนคนมาหลายๆแบบนี้นะครับอันนี้แบบว่าเออ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับตื่นเต้นดีแล้วก็มีน้องๆน้องๆจากในเมืองนี่แหละมาแล้วก็เออเขามานั่งเล่นมาพักผ่อนมันก็บ่ไกลนะครับพี่น้องแล้วก็รักษาระยะห่างกันอยู่ทุกคนก็ ปฏิบัติตามกฎกันอยู่นะแต่นี้เรายืนคนเดียวเราก็เลยไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยนะครับ สบายๆนะครับนี่ชมบรรยากาศ ถ้าเป็นตรงนู้นมันจะย้อนแสงหน่อยนะนะครับพระอาทิตย์กำลัง จะตกนะครับ นี่ ก็ถือว่าเป็นจุดเช็คอินจุดใหม่นะครับ ของ พลพิสัยบ้านเฮานะครับ ที่วัยรุ่นชอบมาตอนนี้ก็จะมาเช็คอินที่นี่นะครับ วิวสวยมากเลย